สวัสดีครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ วันนี้จะมา รีวิวตัว MacBook Pro ขนาด สิบสาม นิ้วที่เป็นชิป M ทู ตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้วตัวเนี้ยเป็นขนาดที่เล็กที่สุดไม่นับ MacBook Air นะ จะเป็นตัวชิป M ทู ซึ่งจะเป็นชิปรุ่นเล็กสุดของตัวชิป M ทู ในปัจจุบัน สเปคคร่าวๆมีตามนี้ครับ ตัว ซี พี ยู จะเป็นแบบแปด core โดยจะเป็น สี่ core performance แล้วก็ สี่ core แบบประหยัดพลังงาน คือถ้ารันงานแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะใช้ สี่ core แบบประหยัดพลังงาน แต่ถ้าจะรันงานอะไรที่หนักๆเนี่ยจะ มาใช้แบบ สี่ core performance ตัว จี พี ยู เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ core จี พี ยู จะใช้สำหรับ รันงานกราฟิกโดยเฉพาะเลย แล้วก็จะมีตัว Neural Engine ทั้งหมด สิบหก core ตัวนี้จะเท่ากันกับตัว M ทู Pro ด้วย ตัว MacBook Pro ขนาด สิบสาม นิ้วเนี่ย แรมใส่ได้ตั้งแต่ แปด กิกถึง ยี่สิบสี่ กิก ซึ่งตัวนี้ใส่มาที่ สิบหก กิก เอส เอส ดี เนี่ยจะใส่ได้เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก จนถึง สอง เทราไบต์ โดยตัวนี้ใส่มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ Retina ซึ่งเอ่อจะบอกจะเรียกได้ว่าเป็นหน้าจอแบบสเปคเก่านั่นแหละ โดยความละเอียดจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ขนาดพิกเซลจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด พิกเซลต่อตารางนิ้ว โดยแบตเตอรี่เนี่ย จะสามารถเปิด เครื่องใช้ทำงานได้ถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งผมลองใช้งานมาแล้ว ทั้งวันโดยไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จเลยก็ได้ ตัว power adapter เนี่ยจะให้มาที่ขนาด หกสิบเจ็ด วัตต์ ตัวพอร์ตต่างๆของตัวเครื่องเนี่ย เรียกว่า น้อยค่อนข้างน้อยเลย มีมาให้แค่ สอง พอร์ต คือเป็น ยู เอส บี Type C สอง พอร์ต ใช้สำหรับเสียบชาร์จไฟ ตัวเครื่องนี้จะไม่มีพอร์ต MagSafe นะ โดยเครื่องนี้จะชาร์จไฟโดยผ่าน ยู เอส บี Type C ซึ่งถือว่าให้มาเล็กน้อยเหมาะกับขนาดเครื่องที่เล็ก อย่างที่บอกครับ พอร์ตที่ให้มาเป็น สอง พอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C ซึ่งจะเป็น Thunderbolt สาม ด้วย ยู เอส บี Type C จะเป็น ยู เอส บี เวอร์ชันสี่ ให้มาทั้งหมด สอง พอร์ต Wi-Fi ที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Wi-Fi หก แล้ว แล้วก็ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ความหนาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก เซนติเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบา เบาพอสมควรเลย macOS ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบสาม แล้ว จะเป็น macOS Ventura โดย ตัวเครื่อง MacBook Pro สิบสาม นิ้วเนี่ย จะเป็นดีไซน์เก่านะ เพราะว่าถ้าเป็นตัว สิบสี่ นิ้วกับ สิบหก นิ้ว จะเป็นดีไซน์ใหม่ คือจะตัดตัว Touch Bar ออกไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นปุ่มฟังก์ชันคือ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง แทน โดยตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้วเนี่ยจะมี Touch Bar กับ Touch ไอ ดี มาให้ แล้วก็บริเวณคีย์บอร์ดเนี่ยพื้นคีย์บอร์ดอ่ะจะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง แต่ปุ่มคีย์บอร์ดจะเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นดีไซน์ใหม่เนี่ยพื้นคีย์บอร์ดจะเป็นสีดำ ปุ่มคีย์บอร์ดก็จะเป็นสีดำด้วยเหมือนกัน โดยตัวเครื่องตัวเนี้ยจะเป็นสี Space Gray จากการใช้งานเบื้องต้นมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเครื่องน้ำหนักเบาพกพาง่ายดีนะ ก็เหมาะกับคนที่ต้องพกพาเครื่องไปไหนมาไหน ใส่เป้สะพายไปไหนมาไหนเนี่ยซึ่งมันจะเบา มันจะพกพาง่าย ส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวไปดู การทดสอบกันว่า ออพอใช้โปรแกรม Benchmark ทดสอบแล้วจะผลเป็นยังไงได้คะแนนเท่าไหร่ไปดูกันครับ ผลการทดสอบโดยใช้โปรแกรม Benchmark ตัว MacBook Pro ขนาด สิบสาม นิ้วชิป M ทู เนี่ยผมทดสอบหลาย ๆ แบบ โดยเริ่มจาก การทดสอบอย่างแรกคือการเปิดไฟล์วิดีโอที่มีความละเอียดสูงจากกล้อง Cinema ยี่ห้อ Red โดย จากการลองเล่น Playback ดูแล้ว สังเกตว่าไฟล์เนี่ยที่ลองเล่นเนี่ย มีการกระตุกมีการ lag โหลดข้อมูลไม่ทันไหม โดยไฟล์ความละเอียดสูงสุดที่ลองทดสอบเล่นแล้วไม่เกิดปัญหาอะไรเลยนะ สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สองร้อยสี่สิบ frame per sec เลย ซึ่งถือว่า ผ่านเกณฑ์สำหรับคนที่จะทำงาน กราฟิกที่ ไฟล์หรือคลิปวิดีโอ ความละเอียด สี่ เค เนี่ยสามารถ ทำงานบนเครื่องนี้ได้ ส่วนถ้าใครทำงานบนความละเอียดแค่ Full เอช ดี เนี่ยถือว่าสบายมาก โปรแกรมต่อไปที่จะทดสอบคือเป็นโปรแกรม Unigine โดยจะทดสอบ สอง แบบ สอง เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกจะเป็น Unigine Heaven จากการทดสอบเนี่ย ค่าเฉลี่ยของ frame per sec ในการเล่น Unigine Heaven เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย frame per sec Minimum frame per sec จะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ Maximum frame per sec จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก frame per sec ตัวสกอร์ที่ Benchmark ทดสอบออกมาได้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คะแนน ซึ่งถือว่าไม่เยอะ แต่ก็ผ่านเกณฑ์การทดสอบ Benchmark ตัวนี้ไปได้สบาย ตัวต่อไปที่จะทดสอบจะเป็น Unigine Valley เป็นการทดลองเล่น ภาพ render ขึ้นมา โดย ดูว่าจะทำ frame per sec ของหน้าจอเนี่ยได้ที่เท่าไหร่ ค่าเฉลี่ย frame per sec ที่ได้มาจะอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดแปด Minimum frame per sec เนี่ย จะเริ่มต้นที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง Maximum frame per sec จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสอง คะแนน ที่ทำได้ออกมาคือ สี่พันห้าสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าผ่านเกณฑ์ไม่มีปัญหาอะไร คลิป วิดีโอที่ render มาจะไม่มีอาการกระตุกอะไรเลยเล่นผ่านแสงเงาถือว่าผ่าน ไปตามเกณฑ์ ตัวสุดท้ายที่จะทดสอบ Benchmark จะเป็น Cinebench R ยี่สิบสาม คะแนนจะออกมาที่ แปดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งถือว่าไม่เยอะ เพราะว่าคะแนน top สุด ของโปรแกรม Cinebench R ยี่สิบสาม ตอนนี้จะอยู่ที่ สามหมื่น เลย ซึ่งถือว่า คะแนนไม่เยอะแต่ก็ผ่านเกณฑ์ ซึ่งดูจากตารางเนี่ย ตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้ว ชิป M2 เนี่ยจะคะแนนสูงกว่าเครื่องหลายๆเครื่องอยู่เหมือนกัน ซึ่งถือว่าโอเค ผ่านเกณฑ์ใช้งานได้ ก็จบการทดสอบ ไปแล้ว สรุปได้ว่าตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้วชิป M2 เนี่ย เหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วไปเบื้องต้น ต้องพกพาไปไหนมาไหน เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีน้ำหนักที่เบาและขนาดเล็ก เหมาะกับคนที่ใช้งานเบื้องต้น พกพาไปนู่นไปนี่บ่อยๆ แต่จะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการใช้หน้าจอที่ใหญ่ ต้องการใช้พื้นที่ในหน้าจอเยอะๆ เนี่ยมันจะไม่เหมาะเพราะว่าหน้าจอมัน เป็นขนาดที่เล็กที่สุดของ MacBook Pro แล้ว แล้วก็ตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้วตัวเนี้ย จะมีขายเฉพาะชิป M2 ซึ่งประสิทธิภาพในการรันงานกราฟิกเนี่ย อาจจะไม่เยอะแต่สามารถรันได้นะ การทำงานกราฟิกแบบ advance ละเอียดละเอียดหน่อยเนี่ยอาจจะสู้ไม่ค่อยไหวละ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปกันว่าตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นการ Review ตัว MacBook Pro ขนาด สิบสี่ นิ้วที่เป็นชิป M2 Pro ละ จะมีสเปคที่ดีขึ้น สามารถทำงานกราฟิกได้เยอะขึ้น แล้วก็ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นด้วย ก็ฝากติดตามช่องกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปในการ Review MacBook Pro สิบสี่ นิ้วชิป M2 Pro กัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ